สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่เหนียงพารวย channel ค่ะ มาวันนี้ก็มีแนวทางเด็ดๆแนวทางแม่นๆมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางก็ขอฝากคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีแนวทางหลากหลายแนวทางมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ก็มีแนวทางของอาจารย์กฤษดานะคะ อาจารย์กฤษดางวดที่แล้วก็ ให้เด่นบนมานะคะ เด่นบน เด่นบนเจ็ดนะคะ ไม่เข้านะคะเจ็ดลงล่างนะคะ แต่ก็เข้ามาหลายงวดเหมือนกันนะคะ งวดนั้นก็งวดวันที่สิบหกเมษายนก็ให้มาเด่นบนมาเก้านะคะ เลขก็ออกบนมาห้าเก้า ห้าเก้าแปดนะคะ ก็เข้านะคะ งวดวันที่สองนะคะ วันที่สองพฤษภานะคะ ให้เด่นบนมาเจ็ดนะคะ เลขวิ่งตัวเดียวนะคะ เด่นบนนะคะเจ็ดนะคะ ไม่เข้านะคะ เลขบนออกหนึ่งหนึ่งหกนะคะ เลขล่างหนึ่งเจ็ดนะคะ ก็ถือว่าแม่นอยู่นะคะ แม่นก็เข้าล่างนะคะ ถึงจะไม่เข้าบนนะคะ งวดนี้นะคะ อาจารย์กฤษดาให้มานะคะ เด่นบนนะคะ เลขวิ่งตัวเดียวนะคะ เด่นบนเจ็ดนะคะ เด่นบนเจ็ดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกเจ็ดนะคะ เด่นบนนะคะ อาจารย์กฤษดานะคะ ให้มาที่เจ็ดนะคะ จับคู่ให้มา อันนี้นะคะ อาจารย์กฤษดานะคะ เลขวิ่งตัวเดียวนะคะเจ็ดค่ะ เด่นบนค่ะ จับคู่นะคะหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดแล้วก็สามเจ็ดนะคะหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดแล้วก็สามเจ็ดค่ะ ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ หลายๆสำนักหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์บอกว่าเจ็ดดับบนล่างนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ตัวเลขทุกตัวเลขทุกๆแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณนะคะ แอดหนุ่มสุพรรณ แอดหนุ่มสุพรรณงวดที่ผ่านมานะคะวัน งวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะแอดหนุ่มสุพรรณให้เด่นสามกับสี่นะคะ ถ้าว่าหลุดก็ไม่ถือว่าหลุดนะคะเพราะว่าเลขท้ายสามตัว มาแปดสามสามแล้วก็หกสามสี่สำหรับท่านผู้ชมที่ จัดซื้อลอตเตอรี่นะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะก็มีสิทธิ์ลุ้นนะคะก็มีหลายๆท่านนะคะที่ ได้รับโชคลาภกับ แนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณนะคะ ซึ่งสามตัว ก็ไม่เข้านะคะห้าสี่แปดก็ถือว่าหลุดไปนะคะแต่ว่า เลขท้ายสามตัวลอตเตอรี่นี่เข้านะคะแอดมินก็เกือบได้ลุ้นเหมือนกันนะคะซื้อมาหนึ่งชุดนะคะ ก็ถือว่า เป็นแนวทางที่น่าติดตามนะคะ งวดนี้นะคะงวดวันที่ สิบหกพฤษภาคมนะคะ สิบหกพฤษภาคม แอดหนุ่มสุพรรณนะคะ เด่นเก้ากับศูนย์นะคะเก้ากับศูนย์ จับคู่นะคะเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สาม สามตัวเม็ดเดียวแข็งๆนะคะสามเก้าสอง สามเก้าสองนะคะ งวดนี้นะคะ หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ มีสิทธิ์ลุ้นหลายรางวัลเลยทีเดียวนะคะ แอดหนุ่มสุพรรณค่ะ แอดหนุ่มสุพรรณนะคะสิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเด่นนะคะเด่นเก้ากับศูนย์นะคะ จับคู่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สาม สามตัวนะคะ สามเก้าสองเม็ดเดียวแข็งๆนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะอย่าเผลออย่าพลาดนะคะสำหรับแอดหนุ่มสุพรรณนะคะก็ต้องขอขอบคุณเจ้า ขอขอบคุณค่ะขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล ขอบคุณแอดหนุ่มสุพรรณนะคะขอบคุณอาจารย์กฤษดานะคะขอบคุณทุกๆแนวทางทุกๆข้อมูลนะคะที่ให้ข้อมูลดีๆ มานะคะแอดมินก็ต้องขออนุญาตเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านเลยนะคะขออนุญาต เอามานำเสนอ ท่านผู้ชมช่องแม่เหนียงพารวย channel นะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน เฮงเฮงเฮงปังปังปังรวยรวยรวยทุกท่านเลยนะคะ แอดมินก็มีแนวทางของแอดมินนะคะ เลขเด่นบนนะคะแอดมินก็นำเสนอมาหลายๆงวดแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่เข้าบ่อยเดินดีค่ะแต่ก็มีเข้ามีหลุดนะคะเด่นบนนะคะ สามตัวมาตัวหรืออาจจะมาทั้งสามตัวก็ได้แต่ไม่ค่อยมีบ่อยนะคะก็ส่วนมากจะมา แค่หนึ่งตัวนะคะงวดวันที่สิบหกเมษายนหกเจ็ดนะคะแอดมินให้สามหกเก้านะคะ ก็เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งออกห้าเก้าแปดนะคะก็ถือว่าเลขเก้าเข้ามาที่หลักสิบนะคะแต่แอดมินจับคู่ให้ไม่เข้านะคะจับคู่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งนะคะ หกศูนย์หกหนึ่งเลขออกเก้าแปดนะคะ งวดนี้นะคะงวดวันนี้ งวดวันที่สองพฤษภาคมนะคะแอดมินก็ให้ศูนย์สามหกนะคะก็เลขบนหนึ่งหนึ่งหกนะคะก็หกก็เข้าที่หลักหน่วยนะคะจับคู่ก็ไม่เข้านะคะเพราะว่าแอดมินจับคู่ให้ศูนย์เจ็ด สามเจ็ด เจ็ดหกนะคะก็หลุดไปนะคะแต่ว่าเลขเด่นก็ยังคงเดินบ่อย เข้าบ่อยเดินดีอยู่นะคะเลขล่างนะคะเลขล่างงวดที่แล้วแอดมินให้เก้ากับศูนย์นะคะไม่เข้านะคะเข้าไปที่ตัวประกบนะคะคือหนึ่งกับเจ็ดนะคะเลขออกหนึ่งเจ็ดล่างนะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวดวันที่ สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเด่นบนนะคะเด่นบน หนึ่ง แปดแล้วก็สี่นะคะแอดมินไม่ได้จับคู่ให้นะคะเพราะว่าแอดมินไม่มีตัวประกบที่แม่นยำนะคะก็ท่านใดที่มีตัวประจบตัวประกบที่แม่นยำก็ จับคู่ได้เลยนะคะแล้วก็มาแนะนำแอดมินด้วยนะคะ ล่างนะคะล่าง เด่นสามนะคะรองสี่นะคะแอดมินจับคู่ให้สามห้า สามหก สามเก้านะคะแม่เหนียงพารวย channel ค่ะ คลิปนี้ก็รู้สึกว่าพูด ผิดพลาดเยอะมากนะคะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ เด่นบนนะคะก็เป็นเด่นบนที่เข้าบ่อยเดินดีนะคะแต่สำหรับงวดนี้ไม่ทราบว่าจะเดินดีต่อไปหรือเปล่านะคะก็มาลุ้นไปด้วยกันนะคะก็ถือว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะมีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะย้ำเตือนกันบ่อยๆนะคะตัวเลขทุกๆตัวเลขทุกๆแนวทาง มีเข้ามีหลุดนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่คอยติดตามรับชมรับฟัง และก็คอยให้กำลังใจทุกๆท่านเลยนะคะก็ขอให้ทุกท่านเจริญหน้าก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ขอให้ ประสบผลสำเร็จ ทุกๆอย่างนะคะก็ให้สมปรารถนาทุกๆท่านเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าเผลออย่าพลาดนะคะ จับจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ด้วยนะคะ ไปกลับนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ